ก็ สวัสดีนะคะ วันนี้
สวัสดีค่ะ
เราสองคนก็จะมาทำคัพเค้กกันนะคะ
เป็นอะไรที่โง่มาก
ซึ่ง แบบว่า ซึ่งจุดประสงค์ที่ทำขึ้นมานี่ก็อยากจะบอกว่าแค่แบบว่า เวลามาเรียนเมืองนอกเนี่ย เพื่อนๆชอบคิดว่าแบบเฮ้ยทำเค้กหรือทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยยากนะคะที่จริงซึ่งอยากจะบอกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเมืองนอกเนี่ยมีทุกอย่างที่แบบสำเร็จรูปหมดเลยนะคะ คือแบบว่าไม่ต้องเก่งก็ทำได้นะคะวันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าจากอุปกรณ์ที่เรามีนะคะ แล้วก็แบบทุกอย่างย่อยๆใช่ไหมคะว่าเราจะทำออกมาสำเร็จหรือเปล่านะคะก็คือ
ไม่เคยท
follow instruction เลยใช่ไหมคะเอาให้น้องกิฟทำตอนแรกก็ ต้อง pre oven ก่อนนะคะ ก็คือ
ำอันนี้เป็นคัพเค้กค่ะ
ใช่ก็คือนี่นะคะ instant mix เดี๋ยวให้น้องกิฟไปเปิดเตาอบก่อน
อยู่โอเว่นค่ะ
นะคะ ก็คือว่าสาเหตุที่เราต้องแบบ pre oven นะคะ pre heat เอาอบก่อนเนี่ย เพราะว่าแบบระหว่างที่กว่าที่เตาอบจะร้อนถึงอุณหภูมิที่ต้องการมันก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือ พอเริ่มเนี่ยเราก็ต้องทำในการที่จะแบบ preheat เตาอบเป็นอันดับแรกนะคะ เอาต่อมานะคะ เดี๋ยวให้น้องกิฟเป็นคนทำค่ะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ ถ้าน้องกิฟทำสำเร็จ
ใครก็ทำได้
คนอื่นก็ทำได้ ถ้าน้องกิฟทำออกมาได้คนอื่นก็ทำได้นะคะก็คือ ให้น้องกิฟเป็นคนทำหมดเลยเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังก็เขาบอกว่า heat your oven to 350 ใช่ไหมคะ สำหรับ ถ้าสำหรับ shiny glass ก็คือหมายถึงว่าถ้าเป็นถาดแก้วใช่ไหมคะก็300350 นะคะ แต่ว่า อ๋อไม่ใช่ค่ะ ถ้าเป็น metal ก็คือเป็นวันนี้เราใช้เป็น อย่างนี้นะคะคัพเค้กก็แค่350แต่ว่าคนไหนถ้ามีเป็นถาดแก้วเนี่ยก็จะเป็น shiny glass ก็ใช้แค่ 325 นะคะ แต่วันนี้เราทำเป็นคัพเค้กก็เลยที่ 350 นะคะ แล้วก็อันดับแรกก็คือ นะคะก็คือ ใส่กระดาษ คัพเค้กนะคะ ลงในหลุมใช่ไหมคะ โอเค น้องกิฟ มาทำ ก็
ต้องใช้น้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้ส่วนผสมก็จะมีน้ำถ้วยหนึ่งถ้วยตวงกับ1/4ใช่ไหมคะ
ช่วยตวง
ภาษากับ quarter ใช่ไหมคะ ก็เราอีกแล้วค่ะ
อืม
measuring cup เราก็ไม่มีนะคะแล้วก็จะใช้น้ำไม่คิดน้ำมันก็ได้ปะ
ได้คือล้างเฉย
เออเราก็ล้างเฉยๆแล้วก็จะใช้ ถ้วยตวงของแห้งธรรมดานี่นะ
ๆน้ำเท่าไหร่นะคะ
1/1เศษหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งส่วนเอ้ยน้ำหนึ่ง
นี่
นี่นะคะนั่นคือเราก็เทมิกเซอร์หมดลงไปแล้ว
แล้วก็ตวงน้ำอันนี้คือหนึ่งคัพยังไม่ได้แกะปลายออก
ค่ะ ใช่ค่ะหนึ่งกับ1/4นะคะ
โอเค
ที่จริงเพื่อนๆต้องใช้เป็นแบบใสๆนะคะ เป็น measuring cup อีกแบบหนึ่ง
หนึ่ง
กับ
อันนี้คือเราแบบ economy
ก็อีก1/4 ใช่ค่ะที่เราก็แบบอันแรกเราก็ยังไม่อยากลงทุนเยอะนะคะเผื่อออกมากินไม่ได้
อืมไม่สนใจ
เราก็เอา1/4นะคะเราก็แบบแต่จะให้เห็นว่าแบบขนาดอุปกรณ์ไม่ครบนะคะมันก็ยังออกมาอร่อยนะคะคือใครใครก็ทำได้เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วก็ไปอวดแม่ว่าแบบอุ้ยลูกทำคัพเค้กเป็นมาเรียนเมืองนอกใช่ไหมคะแล้วก็ทุกคนก็พอแล้วแล้วก็ต่อไปเป็น
จะอร่อยไหมอะ
vegetable oil นะคะ หรือน้ำมันพืช
อืม
1/3 cup ค่ะ
1/3อันนี้คือ1/3อ๋ออันนี้คือ1/3
ใช่ ค่ะ
จะรอดไหมเนี่ย โอเคนะ1/3อืม
เปิดแล้วเนี่ยเหรอ
เปิดแล้วพี่
อ๋อ แล้วแดงๆไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้หรอ
เปิดเร็วแล้ว อันนั้นมันเตาพี่อันนั้นไม่ใช่เตาอบเตาอบมันอยู่ข้างบนอันนั้นเห็นปะ
อ๋อ อ๋อโอเค ก็ยังแค่217อยู่
ที่แล้วเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้
กว่าเราจะแบบตีทุกอย่างเสร็จใช่ไหมคะทำ batter เสร็จเนี่ยก็มันจะเป็นที่250ก็อยู่ไกลๆนะคะ
โอเคมันก็จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้
ใช่ก็ให้น้องกิฟทำนะคะใส่ไป นะคะ
ต้องให้ดูไหมว่าหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ก็เดี๋ยวให้ดูนิด
แต่มันมองไม่ค่อยเห็นนะ
นึงนะคะก็เป็นอย่างนี้ขั้นต่อไปเราก็จะ มาตีกันนะคะ เขาก็บอกว่า in a large bowl นะคะบีบเค้กที่ water oil แล้วก็ egg
โอ้ my so oily
อ๋อยังไม่ได้ใส่ไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวเนี่ยก็จากประสบการณ์นะคะก็คืออยากจะบอกเพื่อนๆว่าก็ต้อง ให้อยู่ในอุณหภูมิห้องก่อนนะคะไม่ใช่แบบว่าหยิบไข่ออกมาจากตู้เย็นแล้วตอกลงไปเลยนะคะอันนี้เราก็ต้องให้ทุกอย่างอยู่ในแบบ
อ้าวเหรอ
room temperature เดี๋ยวเราจะมาแยกไข่ขาวกับไข่แดงกันนะคะ
ใช้อะไรนะ
ใช้โบ โบมันไม่กว้างเท่าไหร่ รายการเราไม่มีสคริปต์นะคะก็ทำสดๆเลย
โอเค ได้
นี่นะคะเราจะแยก
เรียบร้อย หรือเปล่า
ขนมขอถ้วยอีกถ้วยหนึ่ง
อะไรค่ะ
ขอถ้วยอีกถ้วยไว้ใส่ไข่แดง ก็แบบวิธีแยกนะคะก็คือ
ใส่ไปในนี้เลยไหมคะ
ไม่ต้องแยกก่อนเอกไว้ วิธีแรกนะคะหลายคนเขาก็จะแบบ แต่
อืม
ปกติชอบใช้มือค่ะ ใช้มือแน่นอนกว่าค่ะไข่ไม่แตกนี่เห็นไหมคะแยกได้แล้ว โอเค นะคะต่อไปก็ ชิม นะคะ บางคนเขาบอกว่าให้แบบเทไปเทมาระหว่างเปลือกไข่นะคะแต่ว่า จากประสบการณ์นี้ใช้มือค่ะรับรองไม่แตก นี่นะคะ ก็ พูดถึงเค้กนี้ก็ค่อนข้าง healthy นะคะเพราะว่า ใช้แต่ไข่ขาวแล้วก็ไม่ใช้เนยด้วยเนาะ ใช้น้ำมันเป็นตัวทำนะคะก็
น้ำมัน1/4มันก็เฉยๆเนาะมันก็ไม่เยอะมากเนาะสำหรับอาหารไทย
เนาะ ใช่ไม่ได้แบบเราไปเรียนทำคัพเค้กกันเนี้ยแบบ เนยเยอะมากค่ะใช่ นี่นะคะคือไข่เรายังเย็นอยู่ <laughs> เห็นเลยว่ามันจะเป็นก้อนนะคะก็ เสร็จแล้วค่ะต่อไปก็เดี๋ยวขอไปล้างมือให้เราตีเลย
อุ้ย จะดีเหรอ โอเค ที่เดี๋ยว
เรามาถึงขั้นตอนทำ batter นะคะนี่30วิ
อันนี้เป็นสลัดโบ
นะคะ salad bowl
<laughs> เราก็ improvise
mixing bowl เราก็ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเพื่อนก็จะเห็นว่าขนาดอุปกรณ์ไม่พอนะคะ มันจะออกมาอร่อยมาก เพราะที่จริงมันง่ายมากค่ะ <laughs> ไม่ได้เพราะเราเก่ง
ไม่มือ
<laughs> นี่ น้องกิฟ medium speed ยัง
ต้อง medium ด้วยเหรอพี่
medium 2 นาทีด้วยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมคะมันก็จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว2 นาที ก็เป็น นี่เราก็ต้องตะล่อมข้างๆเขามาให้มันแบบ นี่นะคะ
โอเคยังพี่
ก็
มันดูเหมือนกับมันจะเข้ากันแล้ว
นี่ ใช่ก็มันยังเป็นเม็ดๆอยู่ค่ะก็ดูแค่แบบดูด้วยตาว่าแบบให้มันแบบ เข้ากันก็พอนะคะก็อย่าแบบ over mix นะคะก็โอเคแล้วก็ดูว่าเข้ากันแล้วนะคะโอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคนะคะต่อไปก็ เราก็จะเอาไป เทใส่ตักใส่ ถาดกันนะคะ ช้อน
อืม
<laughs> มี
เอาออกยังไง
เปล่ามันมีที่ปล่อยตรงนี้ไม่ใช่เหรอที่รีลีส
อันนี้มันเทอร์โบ อุ้ยเชี่ยออกมาอย่างนี้เลย
โอเค
จัดไป
เก่งมากค่ะน้องกิ๊ฟ
<laughs> โอเค
ต่อไปก็เอาช้อนนะคะที่ข้างกล่องเขาเขียนว่าใส่ไปประมาณ3ช้อนนะคะ
อืม3 ช้อนโต๊ะใช่ไหม แล้วเราก็ใส่ช็อกโกแลตสูตรของเรานะคะ
ตอนนี้ใส่ตอนจบใส่เลยตอน
ใส่รสเข้าไปข้างในไหมตรงกลางนะ
ใส่เลยตอนใส่ butter เข้าไปใน
อยากเอาไปใส่ตรงกลาง
ค่ะ
สูตรมันจะมี twist นิดนึงนะคะซึ่งก็ไม่เคยทำเหมือนกันก็คือเอาใส่ช็อกโกแลตเม็ดๆพวกนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ยังไงก็ออกมาอร่อยค่ะเชื่อพวกเราเพราะพวกเรามั่วมาหลายรอบแล้ว
เข้าไปตรงกลาง
ก็เอาช้อนตักนะคะตักก็อย่าเวลาใส่เนี่ยก็คืออย่าใส่ให้เต็ม นะคะใส่ให้เหลือที่นิดนึง เก่ง นะคะ
อันนี้พอไหมอ่ะ
ใส่อีกอ๋อจะใส่ช็อกโกแลตแล้วเหรอใส่ช็อกโกแลตก่อนเราก็ตักแล้วก็เพิ่มเข้าไป
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
โอเคได้ใส่ช็อกโกแลตไว้ตรงกลางนะคะ
อืม
โอเค
มันไม่เห็นตรงกลางเลยอะ
โอเคค่ะ โอเคแล้วก็จะตัก batter นี่นะคะ เพิ่มขึ้นไปอีก
แล้วก็เติม
ใช่ นี่ให้ดู โอเค
ต้องเติมไปถึงไหนอะพี่
ประมาณ3/4นะคะ
อ๋อก็ต้องเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ เขาบอกว่าประมาณ3ช้อนก็พอดี นะคะ ก็ งั้น
ว้า
โอเคค่ะ คราวนี้คัพเค้กของเราก็เสร็จแล้วนะคะก็จะนี่นะคะจะให้เห็นว่า
เย้
มันสุกนะคะ <laughs> แล้วคราวนี้เราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะ วิธีแต่งก็ ง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ก็มี frosting นะคะสำเร็จรูปนะคะ <laughs> แล้วก็ Ziploc bag นะคะถุงซิปล็อกตัดมุมนะคะ แล้วก็เอาให้น้องกิฟกับ น้องกิฟทำนะคะ
ก็เอา frosting ใส่เข้าไปในถุงนี้นะคะ
ที่เราสองคนเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรา <laughs> เพิ่งเล่นโยคะเสร็จนะคะ เราก็มากินขนม
จะดีเหรอ
<laughs> จะดี <laughs> เหนื่อยมากค่ะเมื่อกี้ นี่
อืม อย่างนี้เหรอพี่
ใช่นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เราก็มั่วเอา ดีมากทำลองก่อน
ลองอย่างนี้ก่อนนะ
แล้วก็ตัดมุมนะคะ นี่นะคะ ตัดมุมด้านหนึ่งเนาะ
อืม ตัดแบบ มันต้องใหญ่ขนาดไหนอะเล็กๆค่ะ แบบนี้นะ
นะคะ
ตัดไม่ขาดเอาไหม ตัดไม่ขาด
กรรไกรไม่คมอ่ะ
ไม่รู้พยายามทำให้มันคมของที่สุดแล้ว แต่นะมันมีคลิปเมียนไก่สีดำอีกอันหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน
ตัดขาดเหรอ
ขาดยัง
ต้องใช้ปลายกรรไกร นี่นะคะก็ เสร็จแล้วนะคะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะรู้สึกว่าแบบมันจะยังแบบ
โอเค แล้วก็จะมา
โอเคมันเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ก็จะมา frosting กัน
อื
นี่นะคะ นี
ม
่
อุ้ยมือ
ง่ายมากเลยค่ะ
เลอะ
ดูน้องกิฟเก่งมาก ก็เข้าไปข้างในนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ต้องไม่เห็น
โอ้ไม
แล้วก็ทำอีก่อันหนึ่ง อันนี้เราก็จะทำแบบ นี่นะคะ
กลมเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
อ่า
เห็นไหมคะ เข้าเยอะๆ
เออ
ง่ายมากนะคะ
เหมือนแบบ
นี่นะคะ ใช่ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มีช็อกโกแลตชิพเหลืออยู่นะคะ แล้วก็จะเอา
อ๋อเมื่อตะกี้ควรใส่ช็อกโกแลตชิพเข้าไปใน filling ให้เยอะกว่านี้นะคะเมื่อตะกี้รู้สึกว่าใส่น้อยไป
ค่ะ ค่ะแล้วก็เอามาโรยหน้านะคะ นี่น่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เท่านี้ก็ดูสวยงามนะคะ นี่ นะคะ เมื่อกี้คุณครูสอนโยคะทานแล้วนะคะบอกว่าอร่อยมาก
เป็นอย่างนี้
ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ น่ารักมาก แล้วก็เพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นข้างในนะคะ นี่ อันนี้เป็นอันที่เราแกะแล้ว เห็นไหมคะว่า
น่าจะใส่ filling ให้เยอะกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างนี้
นี่ ใช่นี่เราใส่แบบช็อกโกแลตชิพข้างในมันก็ละลายนะคะ ก็จะเห็นว่าเนื้อก็จะแบบจับให้ดูนะคะ
อ๋อเมื่อตะกี้อบไป19นาทีนะคะไม่ดูหรอก
ใช่ เนื้อมันก็จะแบบ เห็นไหมคะ เบาๆเป็นสีขาวเลย เพราะว่าเราใช้แบบเค้กไว้เนาะ ก็อร่อยมาก ก็ ขอบคุณมากนะคะ ก็เป็นเทปแรกก็คือเราตั้งใจเป็นรายการสดใช่ไหมคะ
ข้างหน้าต้องเอา
ไม่มีสคริปต์ใช่ข้างหน้าเราทำบราวนี่แล้วกันนะคะ ง่ายกว่าไม่ต้องตี
เดี๋ยวจะค่อยๆง่ายๆไปค่อยๆยากขึ้นนิดนึง <laughs> เอาง่ายๆก่อน
ค่ะ ก็วันนี้วันศุกร์นะคะ ก็ Happy Friday นะคะ
อืม ข้างหน้าจะเอาให้หน้าผอมกว่านี้ฉีดโบท็อกซ์ก่อน
ใช่ ใช่ข้างหน้าเราจะ
ไปฉีดโบท็อกซ์ก่อนนะคะ
ใช่
จะได้แบบไม่มีคาง
ที่จริงหน้าเราเล็กนะคะ แต่ว่ากล้อง
เมื่อกี้แอบดูกล้องคือแบบโอ้ my คางแบบสองชั้นเวอร์
มันมุมเงย กล้องมันมุมเงยนะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ